ผลการออกหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก ห้าห้า ห้าห้า รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก สามหก สามหก รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก ห้า สามหก ห้า สามหก นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอยพิเศษ ประจำวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอยพิเศษ ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้ได้อจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ หากท่านชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กดแชร์ แชร์กันไปเยอะๆเด้อจ้า แฟนคลับทุกคนจ้า แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอยปกติ สำหรับครั้งนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า